สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้จะพามาชมบ้านทำเลดีๆ ติดถนนรังสิตนครนายก ในหมู่บ้านสินทรัพย์หนึ่ง ตั้งอยู่ที่รังสิตคลองสี่ จังหวัดปทุมธานี มีเนื้อที่ สิบแปดจุดแปด ตารางวา สามห้องนอน สองห้องน้ำนะครับ สำหรับใครที่กำลังมองหาบ้านทำเลดีๆ ติดถนนรังสิตนครนายก ใกล้วิลล่ามาร์เก็ตและมอเตอร์เวย์ ต้องหลังนี้เลยครับ บ้านหลังนี้สามารถจอดรถในบ้านได้หนึ่งคัน มีการต่อเติมหลังคาโรงรถหน้าบ้านเอาไว้เรียบร้อย ปั๊มน้ำแทงน้ำทางเราก็ติดตั้งให้ลูกค้าไปเลยนะครับ ภายในบ้านมีการปูกระเบื้องให้ใหม่ทั้งหมด มีกระจกบานเล็กๆด้านข้างนะครับ เพิ่มช่องแสงสว่างให้กับตัวบ้าน ห้องน้ำด้านล่างมีการออกแบบลายกระเบื้องให้ใหม่นะครับ มีความสวยงาม มีการเช็คจุดรั่วซึมต่างๆเอาไว้เรียบร้อย ห้องครัวด้านหลังมีการก่อเคาน์เตอร์ ซิงค์ล้างจาน และจุดสำหรับวางเครื่องซักผ้า มีการเดินท่อน้ำต่างๆมารอเอาไว้แล้วนะครับ มาต่อกันที่ชั้นสองของตัวบ้านกัน โดยที่ชั้นสองจะแบ่งออกเป็นสามห้องนอนและหนึ่งห้องน้ำนะครับ ห้องนอนแรกจะเป็นห้องนอน master bedroom อยู่ทางด้านหน้าของตัวบ้าน มีขนาดกว้างขวาง ห้องน้ำชั้นบนก็มีการปูกระเบื้องให้ใหม่เช่นกัน โดยมีโทนสีที่แตกต่างจากห้องน้ำด้านล่างนะครับ ทำให้บ้านดูไม่น่าเบื่อ และต่อมาจะเป็นห้องนอนที่สองและห้องนอนที่สามนะครับ